สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับก๊อฟฟอร์ดนะครับจากช่องช่อง YouTube นะฮะก๊อฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ วันนี้ก๊อฟก็อยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ วันนี้คึกคักมากนะครับ มีรถหลายคันให้รีวิวเลยทีเดียวนะครับ แต่วันนี้นะครับคลิปนี้นะครับเอาใจนะครับรถครอบครัวก่อนนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ เอส ยู วี นะครับหรือรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งคลิปนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ วันนี้นะครับก๊อฟจะพามารีวิวครับ Next Gen Ford Everest Titanium นะครับวันนี้เป็นตัว สี่คูณสี่ นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้พาไปชมก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องช่อง YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับท่านใดรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกเข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่องช่อง YouTube ก๊อฟโปรโมชั่น Ford นะครับใน วิดีโอมีลงอยู่แทบทุกวันนะครับก็ชอบคลิปไหนเข้าไปดูฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมีอัปเดตแทบทุกวันแหละนะครับสี่โมงเย็นถ้าท่านเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเราเจอกันแน่นอนนะครับหรือ ท่านใดสนใจ Everest ก็เข้าไปที่ playlist นะครับก็เข้าไปดูในหมวด Everest สนใจกระบะสี่ประตูก็เข้าไปดูในสี่ประตูแคปกับตอนเดียวก็แยกไว้ด้วยกันหรือท่านใดดูเกี่ยวกับข้อมูลการใช้เกี่ยวกับตัว Next Gen นะครับก็ทำไว้ให้แล้วนะครับเข้าไปรับชมได้แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเปิดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เซลล์ตัวน้อยๆคนนี้ด้วยนะครับอ่ะ นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยววันนี้ก๊อฟพามาชมพระเอกของเราในวันนี้ครับ Next Gen Ford Everest นะครับ Titanium ตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเป็น Bi-Turbo เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด เป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะครับแรงม้าสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้านะครับแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่าย หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ก็สีพิเศษนะครับก็จะมีขาวมุกกับส้มบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับและท่านใดต้องการเบาะสีพาลีนที่เป็นครีมก็บวกเพิ่มอีก หมื่น บาทนะครับจากราคารถที่ก๊อฟแจ้งนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้พาไปชมนะครับรถที่เรามารีวิวเป็นสีเทานะครับต้องบอกก่อนเลยนะคมเข้มนะครับและดูสไตล์การตกแต่งนะครับที่ดูหล่อลงตัวแบบ เรียบหรูแล้วก็ลงตัวมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปชมนะครับเริ่มจากชิ้นหน้านะครับที่ลูกค้าเลือกเปลี่ยนนะครับจะเป็นตัวกระจังหน้านะครับกระจังหน้า FORD นะครับตัวกรอบนะครับตัวรังผึ้งนะครับลูกค้าเลือกนะครับเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็เลือกฟอนต์นะครับตัวหนังสือ Ford นะครับเป็นสีดำด้านท่านใดต้องการเลือก Ford นะครับเป็นดำแดงขาวส้มแจ้งได้หรือท่านใดต้องการทำเป็นสีแบบสามมิตินะครับดำขอบขาวดำขอบแดงดำขอบเหลืองดำขอบส้มก็แจ้งได้เช่นกันนะครับไฟ แอล อี ดี นะครับสามจุดนะครับตรงนี้นะครับเลือกจะให้ก๊อปต่อหรือไม่ต่อก็แจ้งได้นะครับอ่า เรามีวิธีการต่อของเรานะที่ไม่เหมือนกับที่ไหนนะครับไม่มีปัญหาแน่นอนเรื่องที่ว่าเปิดไฟเลี้ยวข้างนี้ไฟนี้ไม่ติดนู่นนี่นั่นเราไม่มีนะครับและเราสามารถที่จะ ถอดใช้งานเก็บได้นะครับ เราทำไว้รองรับสำหรับลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะครับนะ ก็เถิบมานะครับ ครอบไฟหน้านะครับ คันนี้ก็ใส่เป็นสีดำด้านนะครับ รับกับตัวกระจังหน้าทำให้ดวงไฟดูเข้มนะครับ ดูจากด้านหน้าดูหล่อแบบมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ ไฟหน้านะครับรุ่นนี้เป็น Matrix แอล อี ดี นะครับ มีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี ไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับ สูงต่ำเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ เป็น แอล อี ดี แบบแยกโคมแบบนี้นะครับ มีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่โคมไฟหน้านะครับ เราหมุนล้อไปด้านขวาก็จะไฟดวงเล็กๆตรงนี้นะครับ ก็จะเพิ่มนะครับแสงสว่างนะครับ เพื่อให้เราได้เห็นทัศนวิสัยนะครับ ตอนเรายูเทิร์นหรือตอนเลี้ยวเนี่ยได้ชัดและคมมากยิ่งขึ้นนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ถูกติดตั้งมาจากโรงงานเป็น แอล อี ดี มาอยู่แล้วนะครับอ่ะเรามาดูกันที่ตัวระบบนะครับ รถคันนี้อะไร ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับ เป็น auto high beam ที่ปัดน้ำฝนเป็น auto มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ มี เซ็นเซอร์นะครับ หน้า หก นะครับ หลัง หก เนาะก็เซ็นเซอร์ด้านหน้าก็มาพร้อมกับระบบเตือนกันชนด้านหน้านะครับ ระบบเบรกอัตโนมัติตรวจจับคนเดินนะครับ แล้วก็มีระบบ lane keeping นะครับอ่ามีระบบ lane keeping ด้วยนะครับ มี Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับ ควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งและไปต่อนะครับ เซ็นเซอร์ทำไมมี หก ตัวล่ะก็เพราะคันนี้แน่นอนครับ เป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter มาพร้อมกับระบบช่วยจอดอัจฉริยะแบบ สาม แบบก็คือจอดเข้าซอง จอดเทียบข้าง แล้วก็ออกจากเทียบข้างให้นะครับ ตัวชายกันชนรถรุ่นนี้นะครับ เป็นสีเงินมาแบบนี้นะครับ ก็ให้ดูไม่มืดจนเกินไปนะครับ ให้ดูสวยงามและหรูหรา มีห่วงลากนะครับ คู่หน้ามาเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน นี่ กระเถิบมานะครับที่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้คิ้วล้อนะครับเป็นทรง Raptor เห็นไหมครับ คิ้วล้อทรง Raptor เราก็วางเซ็นเซอร์ไว้ให้แล้วนะครับ เพื่อให้ท่านใช้งานได้ทุกอย่างปกตินะครับ คิ้วล้อตัวนี้นะครับ เป็นยางด้วยเห็นไหมไม่ได้ยิงซิลิโคนแล้วนะครับ ตอนนี้งานหลาย ๆ แบรนด์พัฒนากันขึ้นมานะครับ คนที่ได้ประโยชน์ที่สุดผมต้องบอกเลยเป็นลูกค้าแน่ ๆ นะครับ เพราะว่างานพัฒนาลูกค้าได้ของดีนะครับ เราก็ได้แถมของดีๆให้ลูกค้าด้วยนะครับอ่ะกระเถิบมานะครับที่ตัวของล้อนะครับ ล้อนะครับ แน่นอนครับ อ่ะก่อนไปล้อเรามาดูเรื่องเบรกก่อนดีกว่า แน่นอนครับรถระดับนี้นะครับเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้ออยู่แล้วนะครับล้อคันนี้นะล้อเดิมเป็น ยี่สิบ เหมือนกันนะครับ แต่คันนี้ก็เปลี่ยนนะครับเป็นแม็กแวมไพร์นะครับของ เอ เอ นะครับเป็นสีดำเนาะแล้วก็จับคู่กับยาง โตโยนะครับเป็นยาง อาร์ ที นะครับตอนนี้ต้องบอกก่อนเลยได้รับความนิยมมากๆนะครับร้อนแรงสุดๆนะครับใน สอง ปีนี้นะครับสำหรับโตโยไทยนะครับก็จะมีทั้ง อาร์ ที และ เอ ที เอ ที เนี่ยนะครับก็วิ่งบนถนนดำได้ดีกว่านะครับตัว อาร์ ที แต่ อาร์ ที เนี่ยได้เรื่องของความดุของดอกยางครับนี่ดอกยางนะครับมีความดุนะครับมีความสวยงามนะครับ วิ่งลุยได้ดีกว่านะครับในกรณีที่เราต้องการไปลุยนะครับได้หล่อนะครับอ่าก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลือกนะครับต้องการจะใช้แล้วก็สเปคยางเนี่ยนะครับก็มีให้เลือกนะครับสำหรับ อาร์ ที นะครับคันนี้ใส่สองหกห้านะครับห้าสิบ ยี่สิบแต่ท่านใดจะใส่สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบก็แจ้งได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับความชอบเนาะอ่าถ้าต้องการเงียบก็ใช้ เอ ที ถ้าต้องการความสวยต้องการความดุและลุยได้ก็ใช้ อาร์ ที นะครับแจ้งได้อ่ะก็ให้ดูนะครับเรื่องของตัว offset นิดนึงนะครับนี่เห็นไหมพอดีเลยนะครับไม่ต้องกลัวตำรวจจะโบกนะครับคันนี้อยู่ในซุ้มนะครับได้มาตรฐานอ่ะก็เถิบมานะครับที่ตัวแก้มคันนี้ใส่ตัวครอบนะครับนี่ที่เป็นดีไซน์อย่างนี้ตัวเดิมจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วตอนนี้ใส่ตัวครอบแก้มเข้าไปนะครับเป็นสีดำนะครับ ไบเทอร์โบก็สัญลักษณ์ของตัวเทอร์โบคู่นะครับเกียร์สิบ speed คีบระบายความร้อนคันนี้นะครับก็ใส่ตัวครอบเข้าไปนะครับเป็นสีดำด้านนะครับเพื่อให้รับกันเนาะอ่าไฟเลี้ยวนะครับ แอล อี ดี กล้องสามร้อยหกสิบองศามีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะครับเพิ่มทัศนวิสัยนะครับตอนเราที่เราจะก้าวขึ้นรถราวหลังคาติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับเป็นสีเงินมี moonroof ครับนี่นะครับใส่กันสาดแท้ครับฟิล์มเป็นเซรามิกนะครับระบบด้านข้างนะครับก็จะมีระบบเรื่องของตัว blind spot นะครับเรื่องของเตือนจุดบอดเนาะอ่าคันนี้ใส่เบ้ารองมือเปิดนะครับเป็นสีดำด้านใส่ตัวครอบมือเปิดเป็นสีดำด้านเข้าไปด้วยนะครับระบบ smart key ยังใช้งานได้ปกติเลยครับไทเทเนียมครับบันไดจะเป็นสีเงินนะครับมันจะไปรับกับตัวราวหลังคานะครับทำให้รถไม่ดูทึบจนเกินไปรับกับตัวกันชนหน้าแล้วก็จะมีขอบประตูที่เป็นโครเมียมใส่ครอบฝาถังน้ำมันนะครับเป็นสีดำด้านนะครับช่วงล่างด้านหลังนะครับสำหรับเอเวอเรสต์ก็เป็น One Link นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงล่างระดับพรีเมียมเลยทีเดียวนะครับฝาท้ายนะครับก็มีไฟเบรกดวงที่สามมีที่ปัดนะครับล้างกระจกนะครับมีน้ำนะครับมีไฟไอตัวตัดไอไล่ฝ้านะครับขอโทษครับมีตัวไล่ฝ้านะฮะอันนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะคันนี้คันที่สองคันที่สามของวันนี้แล้วต้องกราบขออภัยลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับอ่ะเรามาดูนะครับที่ด้านท้ายนะครับคันนี้นะครับใส่ตัวครอบไฟท้ายนะครับนี่ด้านท้ายใส่เป็นดำเงานะครับเพื่อที่จะได้รับนะครับกับตัวคาดที่อยู่ตรงกลางนะครับนี่ก็ไฟ แอล อี ดี นะครับ Signature นะครับรุ่นไทเทเนียมนะครับตรงนี้มันจะเป็นโครเมียมนะนะครับถ้าเป็นรุ่นอื่นมันจะเป็นสีเทาเนาะมีกล้องนะครับอ่ามีคำว่าไทเทเนียมมีไฟตัดหมอกหลังนะครับระบบเตือนกันชนเมื่อถอยพร้อมกับระบบช่วยเบรกนะเพราะว่าด้านหลังมีเซ็นเซอร์หกจุดฝาท้ายนะครับก็เป็นไฟฟ้านะมีระบบ hands-free นะครับก็เดินมามีกุญแจอยู่ที่ตัวสอดเท้าได้นะครับก็เปิดได้เปิดที่รีโมทได้เปิดที่ฝาท้ายได้เปิดที่ในรถได้นะครับ อ่ะผ้ายางเราแถมเป็น ห้า ดี อยู่แล้วนะครับ ก็คือเต็ม นะครับ ยันข้างหลังมีทุกอย่างนะครับ คันนี้นะครับเพิ่มความหรูหราและสวยงามไปนะครับ ใส่ตัวรองนะครับ ตรงฝาท้ายนะครับคำว่าเอเวอเรสต์เป็นสีดำแบบนี้นะครับ สิ่งที่ผมชอบนะครับ และ present แล้วประทับใจมากๆเลยก็คือตัวเนี่ยครับ ตัวกันหนีบที่ฝาท้ายเนี่ยนะครับ เดี๋ยวนี้สัมผัสนิดเดียวหนีบกันหนีบขึ้นไปแล้วนะครับ ดีกว่าสมัยก่อนมากๆเลยทีเดียวนะครับเบาะแถวที่สามนะครับเป็นไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีระบบกันหนีบด้วยนะ ของเราเนี่ยนะครับ เป็นระบบกันหนีบแทบทั้งหมดเนาะ อ่ะ ด้านหลังนะครับ ตรงคอนโซลก็จะมีแอร์หลังนะครับ แล้วก็มี สองร้อยสามสิบ โวลต์นะสำหรับ เอเวอเรสต์เนี่ยนะครับ จะมีตัวปรับพัดลมแอร์อยู่ด้านหลัง นะอ่ะ เรามาดูกันที่ด้านหน้านะครับ แน่นอนเป็นหนังหมดนะครับอ่ะแต่สิ่งที่ก๊อฟอยากให้ดูก็คือตัวไทเทเนียมเนี่ย กระจกจะเป็นออโต้ทั้งสี่บานนะครับไอ้มือเปิดซ่อนเหมือนกันหมดแหละนะครับ เติมน้ำมันนะครับ ก็เติมดีเซลได้ทุกชนิดตอนเติมน้ำมันแนะนำให้ดับเครื่องนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องเติมน้ำมันแล้วน้ำมันไม่ขึ้นเกเนาะนะครับ อย่างนี้ เราเติมดีเซลได้ทุกชนิดเบาะไฟฟ้าคู่หน้าก็เป็น แปด ทิศนะครับพวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางที่สำคัญเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ มีความแม่นยำนะครับ ควบคุมรถง่ายนะครับ ไม่กินแรงไม่กินน้ำมันเลยเป็น push start ครับ มีที่วางแก้วซ้ายขวานะครับ เห็นไหมที่เปิดนะครับ ฝาท้ายจากด้านในเปิดไฟตัดหมอกได้นะครับ แล้วก็หรี่แสงหน้าจอได้ จอหลังพวงมาลัยนะครับ ก็ขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ ก็กราฟิกสีสันสวยงามนะครับ มีตัววัดอุณหภูมิน้ำมันเครื่องอุณหภูมิน้ำมันเกียร์ด้วยนะครับ ที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้นะครับนะฮะแล้วก็มีเรื่องของการหน่วงปริมาณน้ำฝนเนาะกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับแล้วก็เก๊ะเป็น สอง ชั้นนะครับ มี Ambient Light จอกลางขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ เป็น Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย รองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับ สั่งงานสตาร์ทรถได้ สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยนะครับ รองรับระบบโทรฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ แอร์อิสระแยกซ้ายขวาครับ ด้านหน้ามี Wireless Charge ยู เอส บี Type A Type C เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้า สิบ สปีดนะครับ เล่น manual ได้ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ มีโหมดออฟโรดนะครับ นี่ก็ ในโหมดออฟโรดก็จะมีควบคุมความเร็วลงเขานะครับ มี diff lock นะครับ เฟืองท้ายที่เป็นไฟฟ้าเนาะอ่า โหมดการขับขี่นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด หก โหมดนะครับ แล้วก็เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Part Time นะครับ ของเราเป็น Part Time นะครับ มีระบบเตือน หลับในด้วยนะครับสำหรับ คนขับนะครับ นี่ ระบบก็ต้องบอกเลยว่ามาแบบจัดเต็มแน่นอนนะครับ ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในตัวท็อปของรถ เอส ยู วี ที่มีนะครับ แล้วก็ออปชั่นล้นๆเลยนะครับ ก็ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กันด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ